วันนี้ผมจะมาพากย์มีมตึงๆแล้วก็ให้ทีมงานผมหามีมมาให้เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมไปดูไปว่ามันหามีมเท่าไหร่ผมให้คาราบาวแดงหมดแล้วมันน่าจะหาได้เยอะอยู่ กูลืมชาร์จแบต พ่อดูทีวีอยู่ 10 นาทีผ่านไป ผมเลยเปลี่ยนช่องพ่อดูอยู่นะลูก ถ้าดูแล้วต้องหลับตาด้วยเหรอวะ ตอนคู่ปกติดิ ฮา ก็ใช่นะฮาเนี่ยฮ่าเหรอ น่าฉลาดมากเลยเนี่ย ฮอตอู้นี่มันอะไร
ตรงนี้ มันแม่ติดได้ก็ละตั้งสาย ของแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่
ดีโอกูไม่ร้องเหมือนแม่
อยู่ไหน ไม่ว่าแม่
ดีโอ
เป็นใครช่วยส่งรักกลับมา
ไม่ร้องเหมือนแม่ซะเลย
ของแม่ฟังอยู่คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
ดี โอ รักแม่หรือโกรธแม่ว่าไม่กัดฟันร้องเพลงเลยดีโอกู วิธีจบวันพีซโดยยังไม่ถึงตอนที่5
ไม่บอก
เพื่อนรู้ว่าผมนั้นมีเน็ตส่วนตัว เอ๊ะโอ้โหเขาเน็ตส่วนตัวเหรอเพื่อน ดูเหมือนเด็กคนนี้เขาอยากจะเคลื่อนย้ายพริบตา ดูเหมือนเดิม เคอร์เลตจะไม่ทน กับผีหลอกวิญญาณหลอนที่มาที่บ้านเคอร์เลตแทบทุกวัน ดีกว่า สักครู่ เดี๋ยวหาได้ โอเค ทำไมรู้สึกอยู่ดีๆว่าเป็นตัวเงินตัวทอง สันติคงไม่ใช่ทางออก ดูเหมือนแมวตัวนี้เขาดูเหมือนมนุษย์จะลืมให้อาหารโกกีแป้งชั้นดีจนกลิ่นกีเกือบตาย ที่ไหนวะเนี่ย ตบกีมัน แล้วกีอยู่ไหนอ่ะ ดูไว้ไอ้ หลึกไอ้นี่หลอน แล้วขายว่า หลอนนะได้ เล่นเหี้ยอะไรเนี่ย จะเป็นสภาพผมเมื่อผมพาเพื่อนมาบ้าน เอาอีก ที่พักมี Wi-Fi ยินดีต้อนรับ ใช่มี Wi-Fi จริงด้วยตัดไว้ออกไม่ใช่เลย นี่คือสภาพผมเมื่อผมเถียงกับน้อง ฟังกูนะกูไม่ผิด พูดมากแต่ก็ตบ คือใครก็ตามที่โดนพระคนนี้ตบแบบ ไปเอาความเย็นนี้มาจากไหนฮะเรา ไม่ลุงเขาออกไปแล้วเหรอไม่ลุงเขาออกไปแล้วไม่ใช่แล้วลุงเขาออกไปแล้ว